เอาละครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านที่หลงเข้ามาในวันนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ตัวละคร Yae กันนะครับว่าเก่งจริงๆหรือว่าเราอวยกันมากไปนะ ซึ่งการวิเคราะห์ในวันนี้เนี่ยมาจากเซิร์ฟ test ทั้งหมด แล้วก็เซิร์ฟ test เนี่ย ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะมีข้อมูลเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงตอนเซิร์ฟจริงเข้านั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเปลี่ยนก็คงเปลี่ยนมาเยอะแล้วนะเพราะว่าเขา test กันมาแล้วแต่ว่ามีโอกาสเปลี่ยนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ยึดหลักตรงนี้ไว้ว่ามันยังเป็นเซิร์ฟ test อยู่ดีเซิร์ฟจริงมามีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอนั่นเองนะครับอย่าไปยึดติดกับเซิร์ฟ test มากนะครับโอเค เราจะมาวิเคราะห์กันว่าตัวนี้เก่งจริงหรือว่าเราอวยกันมากไปนะ ซึ่งเรามาเริ่มที่ skill ธาตุนะครับ skill ธาตุของ Yae เนี่ยจะเป็นการปักเสาสามต้นนะครับโดยเสาแต่ละต้นเนี่ยจะ cooldown ทั้งหมดสี่วิ นะครับ ซึ่งสี่วิเนี่ย กับระยะเวลาที่เสาต้นหนึ่งอยู่ทั้งหมดสิบสี่วิเนี่ย หมายความว่า skill นี้ uptime ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ค่อนข้างมั่นใจเลยว่า skill นี้ uptime ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งเสานี้เนี่ยเมื่อวางติดกันนะครับจะทำให้ damage ของเสาเนี่ยเพิ่มขึ้น นะครับโดยมันจะแบ่งเป็นเลเวลนั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาวางใกล้กันเนี่ยเสามันจะลิงก์กันนะครับทำให้เลเวลของเสาเพิ่มขึ้นอ่า ซึ่งผมดู damage แล้วผมว่า เฉยๆนะครับผมไม่ได้ซีเรียสกับ damage มากผมซีเรียสกับอย่างเดียวก็คือ ตอนนี้ skill ธาตุของ Yae เนี่ยมันเป็นเป้าเดี่ยวนะครับ ซึ่งถ้ามันเป็น เอ โอ อี แบบไรเดนเนี่ย มันจะดีมาก นะครับ ผมมองว่าถ้ามัน เอ โอ อี สักนิดนึง นะครับมันจะเป็นตัวละครที่ โอเคมากๆเพราะว่าการที่มันช็อตเป็นเป้าเดี่ยวเนี่ย ดี พี เอส มันก็หายไปเยอะเหมือนกันแล้วอีกอย่าง Abyss ช่วงนี้เนี่ยมอนเต็มเลยนะครับ นั่นแหละจึงทำให้ผมคิดว่า skill นี้เนี่ยน่าจะเป็น เอ โอ อี นะครับแต่มันดันเป็นเป้าเดี่ยวนั่นเองแล้วก็แอบเสียดายนิดหนึ่งนะครับ โอเคส่วน ulti นะฮะ ulti เนี่ย ผมมองว่า ไม่ได้แย่ นะครับ damage ตัวคูณ burst ได้ประมาณ สองพัน กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่ง damage สองพัน กว่าเปอร์เซ็นต์ในการกด ulti เนี่ยก็ถือว่าเยอะถูกไหมครับแต่ว่า ติดอย่างเดียวครับสองอย่างพูดผิด อันดับแรกเลยนะครับ cooldown ยี่สิบสอง วิ ulti Yae เนี่ย cooldown นานมากนะครับยี่สิบสอง วิ คือถ้าเล่นกับ สายฟ้าตัวอื่นอะ ที่ไม่ใช่ main ดี พี เอส อะ น่าจะเหนื่อยอยู่นะครับ ซึ่งตัวละครที่ Yae น่าจะเล่นด้วยก็คงเป็นไรเดนนะครับ ส่วนตัวอื่นต้องรอดูแต่คิดว่าไรเดนเหมาะกับ Yae ที่สุดนะครับเพราะว่าไรเดนเนี่ยมีระยะเวลาในการยืน field ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับประมาณสิบวิได้ อีกสิบสองวิก็ไปหาอย่างอื่นเอานะครับ โอเค อีกอย่างหนึ่งที่ ulti มันเวอร์มากๆเลยก็คือมันใช้พลังงานถึงเก้าสิบหน่วยนะครับ เป็นบอกในในว่ายาเอะเนี่ยควรเล่นสองสายฟ้านะครับแทบจะบังคับเลยไม่งั้นพลังงานธาตุไม่พอนะครับอีกอย่างหนึ่งพลังงานธาตุของ Yae เนี่ย ปั่นเองไม่ได้ด้วย น่าจะเป็น random random drop นะครับ เพราะฉะนั้นควรเล่นสองสายฟ้านั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็เป็นข้อเสียของ ulti เลยก็คือ cooldown นาน พลังงานเยอะ ถ้ามีไรเดนจะช่วยได้เยอะ เป็นการ combo ที่ดีระหว่าง Yae กับไรเดนโอเคไหมครับ โอเค ต่อมาครับ เรามาพูดถึงพรสวรรค์ โดยพรสวรรค์แรกนะครับก็คือ เมื่อเรากด ulti ระเบิดเสาทิ้งนะครับ skill cooldown ของเสาเนี่ยจะกลับมาทันทีนะครับ ซึ่งการ reset cooldown ครั้งนี้เนี่ยมันเกิดจากการระเบิด ถ้าเราวางเสาไป สาม ต้นมันก็จะ reset ทั้ง สาม ต้นเลยนั่นเองนะครับ ผมถึงบอกว่า skill ธาตุเนี่ย uptime ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้ามันเป็น เอ โอ อี จะดีมากนะครับ โอเค ส่วนอีกพรสวรรค์หนึ่งก็คือ Yae เนี่ยจะเปลี่ยนชำนาญธาตุ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นโบนัสความเสียหาย skill ธาตุ นั่นก็คือสมมติคุณมีชำนาญธาตุหนึ่งร้อยนะครับ คุณจะได้ skill ธาตุแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณมีชำนาญธาตุสองร้อยได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมมองว่าแม่งให้เปอร์เซ็นต์มาน้อยมากเลย แต่ก็ต้องรอดูนะครับว่าเปอร์เซ็นต์นี้มีผลมากหรือน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งถ้าเปอร์เซ็นต์นี้เนี่ยมันทำให้ระเบิดสามต้นแรงขึ้นได้อย่างที่ผมเคยพูดไปเนี่ย มันจะทำชำนาญธาตุคุ้มนะครับ แต่ว่าถ้ามันไม่สามารถทำให้ระเบิดเสาสามต้นแรงขึ้นได้เนี่ย ถ้าไปก็ไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าเหตุผลหลายๆอย่างของตัวสายฟ้าที่ไม่ควรเล่นชำนาญธาตุเนี่ย เพราะว่าปฏิกิริยาธาตุมันห่วยครับสำหรับสายฟ้านะครับ โอเค ต่อมาครับ เราถึงกลุ่มดาวแล้วนะฮะ โอเค กลุ่มดาวแรกนะครับ เมื่อเราระเบิดเสาทิ้งนะฮะ เราจะได้พลังงานคืนทั้งหมดต้นละแปดหน่วย ซึ่งถ้าเราวางไปสามต้นเนี่ย เราจะได้พลังงานคืนทั้งหมด ยี่สิบสี่ หน่วยนะครับ ก็คือดีมาก กลุ่มดาวนี้พูดตรงๆว่าดีมากนะครับ เพราะว่า Yae ใช้พลังงานธาตุ เก้าสิบ เยอะชิบหายเลยนะครับ ส่วนกลุ่มดาวสองนะครับ กลุ่มดาวสองนะครับ เมื่อเราวางเสาเนี่ย มันจะเป็นเสาเริ่มต้นที่เลเวลสองเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มระยะการโจมตีของเสาอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ทำให้การโจมตีเป็น เอ โอ อี นะครับ แต่ทำให้วงการโจมตีมากขึ้นนั่นเอง แต่ก็ยังตีเป็นเป้าเดี่ยวอยู่นะครับ ตรงนี้ผมค่อนข้างเซ็งเลยนึกว่าปลดดาวสองแล้วจะเป็น ตี เอ โอ อี ถ้าปลดดาวสองแล้วเป็น ตี เอ โอ อี นะครับ จะคุ้มมาก โอเค ซี สี่ นะครับ เมื่อการโจมตีของ skill ธาตุโดนเป้าหมายนะครับ จะเพิ่มโบนัสไฟฟ้าให้ทั้งทีมนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นจำนวน ห้า วิ ซึ่งถ้าเราวางเสาดีๆเนี่ย สายฟ้าของเสาแต่ละต้นเนี่ย มันจะช็อตไม่พร้อมกันนะครับ ถ้าเราวางดีๆเนี่ย เราจะได้โบไฟฟ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบถาวรเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่มดาวที่ดี แต่คุ้มหรือเปล่า อันนี้เริ่มแล้วแต่คนจ่ายแล้วนะครับ ส่วนกลุ่มดาวสุดท้ายเนี่ยผมมองว่าไม่คุ้ม เหตุผลที่ไม่คุ้มเลยก็คือมันแพงเกินไปนะครับ กลุ่มดาวสุดท้ายเนี่ยจะทำให้ อ่า damage skill ธาตุเนี่ยไม่สนเกราะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งที่ผมบอกว่าไม่คุ้มก็คือเทียบกับไรเดน กลุ่มดาวนี้เนี่ยถ้าเทียบกับไรเดนแล้วเนี่ยไรเดนอยู่แค่ ซี สอง เองนะครับ แต่ว่าของ Yae เนี่ยอยู่ถึง ซี หก เลย ผมมองว่าถ้าจะให้คุ้มนะ มันควรเป็นเจาะเกราะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ ซี หก เพราะว่าความคุ้มค่าของไรเดนเนี่ยเจาะเกราะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันอยู่แค่ ซี สอง นะครับ อันนี้ก็ความเห็นส่วนตัว แต่ผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มนะครับสำหรับ ซี หก มันควรเจาะร้อย ซี หก มันควรโกงไปเลยนะครับ โอเค เรามาพูดถึงภาพรวมนะครับ ภาพรวมของ Yae เนี่ย ถ้าจะให้พูดแบบจัด tier เลยนะ มันมีเหตุผลหลายๆอย่างที่ตัวนี้ไม่สามารถขึ้นไป tier ศูนย์ได้นะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยก็ตัวนี้เป็นธาตุสายฟ้าด้วยนะ แล้วก็ความหลากหลายของทีมเนี่ย ไปได้น้อยทีมมากนะครับ ไปในเชิงบังคับด้วยว่าต้องเล่นกับสายฟ้าหนึ่งตัวแบบบังคับนะครับ โดยที่ skill ธาตุเนี่ยก็ยังเป็นเป้าเดียวอีก ซึ่งมอนใน Abyss ส่วนนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีหลายตัวถูกไหมครับ น้อยห้องมากที่จะมีเป้าเดียว เพราะฉะนั้นการทำ skill ธาตุออกมาให้เป็นเป้าเดียวเนี่ย มันค่อนข้างไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่สำหรับมันเยอะๆนะครับ ส่วน ulti ผมขอข้ามเลยแล้วกัน เพราะว่า ulti เนี่ยถ้าเล่นกับไรเดนไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ตัวคูณก็ค่อนข้างเยอะ แต่ cooldown ก็เยอะเหมือนกัน อันนี้ต้องรอดูเทียบ ดี พี เอส ต่อวินะครับว่าได้เยอะเท่าไหร่ ส่วนการปลดล็อกกลุ่มดาวเนี่ย ซี หนึ่ง คุ้มสุดนะครับสำหรับผมอ๋อและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถามว่าตัวนี้ในภาพรวมเก่งไหม ผมมองว่าเก่งนะ แต่ว่าไม่ถึงกับขั้น โอ พี อย่างตัวละครอื่นๆที่เคยออกมาแล้วนะครับ ซึ่งมันก็มีเหตุผลที่ถ้าสายฟ้ามันไม่ควรได้ไปอยู่จุดนั้นนะก็คือปฏิกิริยาธาตุมันห่วยด้วยถูกไหมครับ และอีกอย่างหนึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่สเกลพลังเนี่ยขึ้นอยู่กับชำนาญธาตุ ทุกคนรู้อยู่แล้วครับว่าปฏิกิริยาธาตุสายฟ้าเนี่ยมันค่อนข้างห่วย เพราะฉะนั้นถ้ามันมีการปรับปฏิกิริยา แล้วก็มีการปรับสันพ้องสายฟ้าเนี่ย ผมว่า meta ไฟฟ้าอาจจะมา แต่ในเมื่อ leak มันจบไปแล้วเนี่ยไม่มีการพูดถึงปฏิกิริยาไฟฟ้าหรือสันพ้องไฟฟ้าเนี่ย มันก็คงไม่มีการปรับนะครับ เพราะฉะนั้นการเล่นสองสายฟ้ามันก็คงไม่ถึงกับขั้นดีขนาดนั้น แต่ว่า Yae เนี่ยควรจะเล่นสองสายฟ้า เพราะว่าพลังงานธาตุไม่พอใช้นั่นเอง นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าตัวละครนี้เนี่ยไปได้กับไม่ทุกทีมเหมือนตัวละคร โอ พี ตัวอื่นๆ ถึง damage มันจะเยอะมากนะครับ แต่ว่าไปได้กับไม่ทุกทีมอ่ะ ผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น ตัวละครที่เก่งจริงๆเนี่ยควรจะไปได้กับทุกทีมและเล่นง่าย ถูกไหมครับ นั่นแหละคือสิ่งที่ผมมองว่ามันเป็นอย่างนั้นนะฮะ ก็ประมาณนี้สำหรับความคิดเห็นของผม ซึ่งผมเตรียมของไว้หมดแล้ว โดยของที่ผมเตรียมไว้เนี่ยจะเป็นอ่าหนึ่งกราหนึ่งวันเดอร์เลอร์นะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจฟาร์มแล้วนั่นเอง ส่วนที่ดีที่สุดเหมือนจะเป็น หนึ่งกราหนึ่งไฟฟ้านะ ใครเตรียมไว้ก็ เตรียมใช้ได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับ ความคิดเห็นของผมกับตัวละคร Yae แล้วก็มี leak อายาโตะหลุดมาแล้วนิดหน่อยนะครับ ไม่รู้จริงหรือปลอมนะ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ